ทุกคนอันนี้มันคือสัจธรรมนะเวลาที่เราไม่มีอ่ะเราไม่ต้องไปอยากคุยกับใครหรอก เพราะไม่มีใครอยากคุยกับเราเวลาเราไปคุยกับเขาเขาก็จะคิดว่าจะเอาความทุกข์เราไปเล่าให้เขาฟังกับสองเราจะไปยืมหยิบยืมเงินเขา ฉะนั้นเวลาที่ไม่มีไม่ต้องมีอยากคุยกับใคร ถ้าไม่มีตังค์ ต้องไม่อยากคุยกับใคร ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไป มีแล้วค่อยคุย อืมตอนไม่มีก็ให้คนอื่นเขาแบบมองข้ามไปก่อน เออ ตอนนี้หมดตัดบทไปก่อนแล้วมีแล้วเราค่อยกลับมามาใหม่ จริงเรื่องจริงนี่ชีวิตจริงดิฉันเลย ชีวิตจริงครอบครัวดิฉันเลย ตอนไม่มีตังค์ไม่มีญาตินะฮะบอกตรงไม่มีญาติค่ะอยู่กันแค่อยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกตอนที่ไม่มีตังค์ มีญาติก็เหมือนไม่มีพูดตรงๆไม่มีใครเขาเห็นหัวเราเพราะเราไม่มีตังค์ พูดอะไรเขาก็ข่มหมด ไปไปอยู่ในวงสนทนาเขากับเขาเขาก็ข่มเอาอันนู้นอันนี้มาข่ม เอาเลือเอารถมาข่มเอาเงินมาข่มเอาบ้านมาข่มเราก็ยิ้มแห้งๆไป คติธรรมเขาสอนไว้ เขาบอกว่า ลูกคนจนข้นแค้นแสนจะคิดอาจแผงฤทธิ์กายเพศเป็นเศรษฐี ลูกคนโง่อาจโผเป็นเมธีเหตุดังนี้ อย่าหมิ่นประมาทกัน หมายความว่า อย่าไปดูถูกกัน ไม่แน่หรอกเด็กบางคนน่ะมันเกิดมาในครอบครัวที่จนก็จริงมันโตขึ้นมันอาจจะรู้จักทำมาหากินมันอาจจะรวยก็ได้ หรือลูกคนที่ดูไม่ฉลาดตอนเด็กมันอาจจะเงอะเงอะงะงะนะคะ โตขึ้นมันอาจจะฉลาดก็ได้มันอาจจะขยันเรียนอาจจะฉลาดก็ได้เอออืม